เออ มันต้องอย่างนี้นะคะ10เต็มกระดานนะคะช็อตนี้นะคะ เออ เออ ทุกคน เกือบแบบจะถอดใจแล้วนะ คือแบบไม่ลงสักทีงงมาก มา A อุ๊ย สวย Y ก็ได้ โอ้
I'm in the club, Kush got it burning up. I'm popping bottles and I'm fucking up their furniture. I'm in the club.
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขี้แมวสล็อตนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่กับค่ายเกม PG เหมือนเดิมนะคะ อยู่ในเกม Way of the Qilin นะคะทุกคนออกเสียงให้ถูกนะคะ มาวันนี้นะคะก็อยู่ใน megagame.li เช่นเคยนะคะ วันนี้มีทุนมาทั้งหมด 199 บาทนะคะ ทุกคนฝากมาแบบเลขงามๆเพื่อจะรับกำไรงามๆนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะขอ bet เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็หมุน auto 10 รอบ 2 ครั้งนะคะ แล้วเราค่อยเริ่มเป็น เหมือนกับ bet ทิ้งก่อนนะคะ ทุกคน 2 รอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอกดวันนี้จะกด auto 80 auto หมุน 80 นะคะ พูดผิดพูดถูกนะคะ สงสัยออกเสียงชื่อเกมเกินไปนะคะทุกคน มา นี่นะคะก็ได้เวลานาทีทองมาจากกลุ่ม Golden Time เหมือนเดิมนะคะทุกคนเกมนี้นะคะ มันจะแตกจริงๆ เหมือนที่เขาบอกมาหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็มาจัดให้แล้วนะจ๊ะ มาค่ะทุกคน auto หมุน 80 ครั้งนะคะ กับ bet 4 บาทนะคะ เปิดเทอร์โบด้วยนะคะทุกคน ส่วนตัวนะคะจะชอบเปิดเทอร์โบนะคะ เพราะว่าแบบ เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้มันรวดเร็วด้วยนะคะทุกคน แล้วก็จะติดเปิดเทอร์โบมากๆ เพราะจ่ายแบบดีมาก แล้วก็ไหลดีมากนะคะ มา เนี่ยเห็นไหม ยังไหลไม่หยุดเลยทุกคน เอาเรื่องนะคะ กิเลนนะคะ วันนี้นะคะ มีทุนมันน้อยนะคะ 199 นะคะ วันนี้นะคะ ก็มารับกำไรนะคะ งามๆ เหมือนทุนที่ฝากเข้ามานะทุกคน จะปังจริงๆหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ พูดไว้ก่อนนะคะ เกมนี้นะคะ ก็เคยเล่นไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งมั้งหรือ2รอบนี่แหละ ก็แบบเล่นที่ไรก็ได้ตลอดนะคะ เกมนี้คือแบบ
Okay.
ชอบตรงที่แบบไหลดีมาก แล้วก็ scatter ก็เข้าง่ายนะคะทุกคน แต่วันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่านางจะแจกหรือเปล่านะคะ มาลุ้นกันนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้ามีทุนแล้วก็จะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย บอกแล้วนะคะ บอกแล้วนะ จ่ายดีมากๆนะคะ ได้มา 136 บาทนะคะ มา เดี๋ยวจะขอเพิ่ม bet นะคะทุกคน ก็ยังไหลอยู่ ให้น้องไหลก่อน ให้น้องไหลไปก่อนนะคะ มา ก็เข้า scatter ไปเลยสิ ก็เข้า free game เลยสิ ถ้าจะไหลขนาดนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจะขอเพิ่ม bet นะคะ เป็น bet 8 บาทนะคะ แล้วก็กด auto หมุน 80 รอบเหมือนเดิมนะคะ เหรียญมาแล้วจ้ะ เอ้ย ทุกคน อย่าว่าแบบนี้สิ ไม่ได้ ไปค่ะ 10 เต็มกระดานเลยค่ะ ช็อตเมื่อกี้ โอ้โห ทุกคน ปัง ไหลไป ไหลไปอีกค่ะ A แถว3ลงไหม โอ้โห Y ไปลงผิดช่องนะคะ Y ไปลงแถว4เฉย ไกลเกินนะคะ เอื้อมไม่ถึง มา scatter เพอ scatter โผล่บ่อยมากเลย แต่ไม่มา4ตัวนะคะ ไม่ลงสักทีนะ แต่แบบทุกคนวันนี้แบบไหลดีมาก ใช้น้ำมันยี่ห้ออะไรไหลดีขนาดนี้นะคะ งง ไม่งงตัวเองค่ะตอนนี้ <laughs> มาจ้ะ 10ลงไหม สวย โอ้โห ทุกคน ให้ภาพมันเล่านะคะ คือแบบ พูดไม่ออก ไหลดีมาก ไหลยาวๆไปเลยค่ะ เข้ายากมากแบบนี้ต้องซื้อนะคะทุกคน ถ้าเราหมุนไปเรื่อยๆแล้วแบบเข้ายากๆอย่างเงี้ยซื้อเลย มา จะขอซื้อที่150 บาทนะคะ เข้ายากนักใช่ไหม ซื้อเลยค่ะ โอ้โหทุกคน สวยค่ะ ได้คูณเพิ่มมาอีก1นะคะ แล้วก็ได้หมุนฟรี10รอบนะคะ มา ให้มันไหลดีๆเหมือนข้างนอกนะ เฮ้ย ทุกคน ทำไมมันว่าวรัวๆแบบนี้ ทำไมไม่ไหลดีเหมือนข้างนอกอ่ะ งง เฮ้ย ไม่จ่ายเลย 4รอบแล้ว 5รอบแล้วไม่จ่ายเลย เป็นไปได้ เป็นไปได้ไง เป็นไปได้ไงคะ 10แถว2ลงไหม โอ้โห ไม่ลง ยังได้บวกมา ได้บวกหมุนฟรีมาอีกรอบอยู่นะคะ
Okay.
คูณ7แล้วค่ะ ตอนนี้ เหลือ2รอบสุดท้าย 2รอบสุดท้ายค่ะ มา ได้อยู่ Q ลงไหม สวย ไปค่ะ คูณ 11 แล้วค่ะตอนนี้ โอ้โห K ลง K ลงแถวแรก เออ สวยเป็น Y แถว 2 ค่ะทุกคน ยังไงก็จ่าย ตอนนี้นะคะ ลุ้น 10 แถว 3 นะคะ จะลงไหมคะ โอ้ ไม่ลงนะ แต่ก็ได้อยู่นะ เกือบแบบไม่ได้นะทุกคน คือแบบเมื่อกี้ 7 รอบนะคะ คือแบบไม่จ่ายเลยนะคะ มาได้หมุนฟรีอีก 1 รอบนะคะ คูณ 17 แล้วค่ะ โอ้โห แม่ เออ เหนื่อยใจนะคะ ขาดทุนนะคะ ตอนนี้ เออ มาค่ะ เดี๋ยวจะขอหมุน bet 6 บาทนะคะ แล้วก็ auto หมุน 80 รอบเหมือนเดิมนะคะ bet เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน เราสามารถเลือกได้นะคะ เราจะ bet เท่าไหร่นะคะ เออ ไหลสิ เนี่ย ทำไมเข้าฟรีเกมแล้วไม่ไหลแบบนี้นะคะทุกคน เออ โอ้โห ยังไหลอยู่ โอ้โห ทุกคน เฮ้ย scatter ต้องลงแล้วแหละ scatter ต้องลงแล้วนะ จังหวะเนี้ย เออ ลงมาแล้วนะคะทุกคน scatter เข้าแล้วจ้ะ อุ๊ย ลงมา 5 ตัวเลย เออ เอาเรื่องนะคะ ขอให้รอบนี้แบบไหลดีเหมือนข้างนอกบ้างนะทุกคน ไม่เอาแบบเมื่อกี้นะคะ แบบเมื่อกี้คือแบบไม่ได้เลยนะคะ มาค่ะ รอบนี้นะคะ ได้หมุนฟรี 11 รอบนะคะ กับเพิ่มการคูณทีละ 2 นะคะ เออ ได้จ่ายอยู่ 36 บาทนะคะ หรือเปล่า เอ้ย ได้หมุนฟรีไป1รอบนะคะ ไปค่ะ ไหลไปค่ะ ไหลไปค่ะ โอ้โห 10 ไม่ลงมาทั้งแถว 10 มาทั้งแถวขนาดนี้ โอ้โห ทุกคน ทำไมมันจ่ายทีละเล็กทีละน้อยอย่างนี้ เออ มันต้องอย่างนี้นะคะ 10 เต็มกระดานนะคะ ช็อตนี้นะคะ เออ โอ้ ทุกคน เกือบแบบจะถอดใจแล้วนะ คือแบบไม่ลงสักทีงงมาก มา A อุ๊ย สวย Y ก็ได้ โอ้ มาค่ะทุกคน มาค่ะ เออ ช็อตนี้นะคะ เอาสิ เอาเรื่องนะ รางวัล super mega นะคะ 816 บาทนะคะ ยังเหลือหมุนฟรีอีก 4 รอบสุดท้ายค่ะ ได้บวกมาอีก 1 ไป คูณ 19 แล้วค่ะตอนนี้ ได้กำไรแล้วนะคะ วันนี้นะคะ รอบสุดท้าย ไม่จ่ายตามภาษา PG นะคะรอบสุดท้ายไม่จ่ายนะจ๊ะ รอบนี้นะคะ เข้าฟรีเกมได้เงินรางวัลมา 800 นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ได้กำไรแล้วนะจ๊ะ ก็ไปถอนนะคะทุกคนยังไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องขี้แมวสล็อตด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะทุกคน เดี๋ยวจะทิ้งค่ายเกมที่เล่นไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
I'm in the club, Kush got it burning up.